สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามาตาม แม่หลุ่ยพี่น้อง แม่หลุ่ยเพิ่นฝันว่ามีพระมาหาอยู่บ้านพี่น้องเพิ่นมั่นใจว่าเป็นเลขบ้านพี่น้องเพิ่นว่างวดนี้ต้องสามตัวตรงๆพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าแม่หลุ่ยเพิ่นฝันจังใดเพิ่นได้เลขตัวใดพี่น้องเฮาก็ไปเลยค่ะ ไปรับชมเลยค่ะ เป็นร้อยห้าสิบ
เออ
อืมมานั่งถ่าจนค่ำพี่น้องเอ้ยบ่จักว่าเพิ่นไปตลาดอืมนึกว่าเพิ่นไปตัดอ้อย
อืม
บางมื้อถ้าเพิ่นไปตัดอ้อยก็มาหกโมงเนาะ
อืม
ไปเสียหญ้าอ้อยแล้วแต่บ่ายสองพุ่นน่ะ
เสียหยังอ้อย อ๋อ
เหมาติแม่งานเหมาบ่ค่ะ
บ่รายวันนี่ล่ะเพิ่นให้เมื่อวานให้สามร้อยห้าสิบ
อืม
ค่าแรงขั้นต่ำ
มื้อนี้เพิ่นเลยว่าหลายคนเอาผู้ละสองร้อยห้าสิบก็พอว่าซั่น
อืม มันแล้วไวนำเนาะจ้ะเนาะ
คือคือบ่ได้ตัดอ้อยช่วงนี้
ไปตัดมื้ออื่นก็สิไปอยู่นั่นพักไปรับงานไว้แล้วก็สิ
อืม
อืม
แล้วจากเสียหญ้าก็สิไปตัดอ้อยมื้ออื่นตัดข้าไว้อยู่หั่นทันได้เอาเงินนำเพิ่นอยู่
อืมจักหน่อยฝนตกก็ไปเหมาปลูกมันเด้อบัดนี้โอ้เอาหลายอย่างเด้อแม่ลุยนะ
เลยสิได้ ไปสู่แนวแล้วว่าแต่เป็นเงิน
จะเอาเงินไปไว้ใช้ข้อยหาซุมื้อพี่น้องเอ้ย
อืม ทั้งฝันให้ เอฟ ซี อีกฝันบ่แม่งวดนี้ฝันบ่
อืม
ฝันหน่อยๆเด้
เออหน่อยๆเป็นเลขบ่หน่อยๆนี่
เออสิได้พอนาทีน้อยฝันน้อยๆพี่น้อง
ฝันหน่อยๆฝันว่าจั่งซี้เด้แต่ว่าสิตีจั่งใดแต่ว่าก็คิดว่าสิซื้ออยู่ดอกฝันว่าได้กราบพระพะนะพระก็
จ้ะ
บ่ได้เฒ่าบ่ได้หยังกลางๆหกสิบขึ้นกราบเพิ่นบัดนี้ฝ้ายผูกแขนก็เฮ็ดไปบักหลายเต็มกำมือพู้นล่ะเลยเดมือไปเพิ่นเลยว่าโอ้ยแม่นมีหลายเส้นก็ผูกให้บ่ได้เดะโยมเอาเส้นเดียวเดียวพอเด้อพะนะ
จ้ะ
เพิ่นเลยว่าเดมือข้างซ้ายมาสิผูกให้พะนะก็เลยเดมือข้างซ้ายไปเอาคืออยากได้จักสองสามเส้นบ่ให้บ่เอาเส้นเดียวเพิ่นว่าก็เลยเดไปเพิ่นก็ผูกให้เส้นเดียวบัดพระบ่มาหลายองค์เด้แต่ว่าคนก็สิหลายอยู่ดอกแต่ว่ามันคลับคล้ายคลับคลาเนาะก็เลยว่าสิซื้อเลขบ้านเจ้าของนั่นล่ะเพราะว่าพระบ่เคยมาเรือนเด้
อ๋อพระมาบ้านติบ่เดี๋ยวนี้
เออมาบ้านเฮาเด้แต่ว่ามาสังเกตเบิ่งจำบ่ได้เนาะแต่เอาเอาองค์เดียวนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นผูกให้องค์เดียวเนาะ
อืม จ้ะ
เพิ่นเลยว่าเด้มือข้างซ้ายมาสิผูกให้แต่ว่ามีสิบเส้นสิผูกให้เส้นเดียวพะนั้นแล้วว่า
อืม
พระองค์นั้น
มาบ้านบ้านเลขที่หยังแม่
หนึ่งหกศูนย์เลยว่าสิซื้อเลขบ้าน
หนึ่งหกศูนย์
อืมหนึ่งหกศูนย์
อืม
เลขบ้าน
ก็สิซื้อหนึ่งหกหกศูนย์ไปจั่งซั้นเนาะ
แม่นแม่นจ้ะซื้อหกศูนย์หนึ่งหกนั่นแหละ
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เป็นโตแหมเพิ่นมีแต่ว่าเดมือมา
แม่นแม่นจ้ะ ถ้าจิตีอีกนิดหนึ่งก็เป็นแปดพระนะ
แล้ว แล้วแล้วผ้าผูกแขนเด้
ผูกแขนข้างซ้ายเดมือไปข้างซ้าย
ตีแบบ ผูกแบบเอ่อตีแบบใดผ้าผูกแขน
เอา
พระก็แปดมือก็หนึ่งบ่
ผ้าบ่ได้เป็นเจ็ดบ่
จักแหล้ว มือข้างหนึ่งมัน
จักได้แล้วแต่คนที่ที่หนูก็บ่รู้
มือเป็นห้า
คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
ผ้าบ่เป็นเจ็ดบ่
พระแต่เก่ามันจั่งใดล่ะ
เจ็ดเจ็ดห้าหรือแปดห้า
พระกลางๆเนาะหกสิบขึ้นกว่าก็ต้องแปดอยู่เดะเนาะบ่แม่นพระเฒ่าแหมเนาะ
จากแล้วอันนี้บ่รู้นำแล้วจ้ะ
อืม
อ๋อจะซื้อจะซื้อเลขบ้านบ่แม่
แล้วแต่แล้วแต่คนตี
คิดว่ามักเลขบ้านนั่นล่ะ
เลขบ้านก็ตัดซื้อในนี่บ่
หนึ่ง
อืม
หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกหกศูนย์ไปจั่งซั้นล่ะ
คตีหนึ่งบ่มีพระเนาะกตีไปพระบางคนก็ตีเป็นเจ็ดมือเป็นห้า
อืม แต่เก่าแม่ก็ตีเป็นแปดเดะ
อืม เออบางคนก็ว่าแปด
อืม
แปดกับแปดห้าเจ็ดห้าแปดห้าสำหรับแหละพี่น้องเอ้ย
เจ็ดห้าแปดห้าบ่แม่
อืม
ผ้าผูกแขนคือแม่ตีจั่งใด
เพราะว่าพระมาบ้านเด้พระ
เออพามาบ้านแต่เก่าแม่คันมาจั่งซั้นแม่ก็เอาแต่บ้านเลขที่เท่านั้นเดะแม่บ่
อืม พระมันยัง อืม
อ๋อเอาส่ำ
ตีไปไกลเดะ
อ๋อ
นี้นะเอาส่ำ
ถ้าเป็นอันฤทธิของแม่ลุยเพิ่นว่า
เออ เออแต่เก่าแม่บ่ตีไปไกลเดะคันมาเรือนเราก็เอาเลขบ้านนี่ล่ะ
ของแม่ลุยเพิ่นว่าคำพระมาบ้านเพิ่นสิบ่ตีเป็นอิหยัง อ๋อจ้ะ
อืม
เลขบ้านหนึ่งหกศูนย์ฝันแต่มื้อใดนี่แม่
ๆอืม
โอ๊ยสองสามคืนแล้วเดะฝัน
อืมได้มาเสี่ยงบ่ได้เสี่ยงฝันบ่จ๊ะ
อืมแต่ต่องวด
มื้อคืนเสี่ยงแต่ว่าบ่ได้ตัวใดเลยเดะ
อืม
เสี่ยงเบิ่งบ่ฝัน
บ่
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยบ่
อืมมีแต่ว่าพระมาบ้านองค์เดียว
สามคู่นี่แม่มักตัวใด
สามคู่
หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกศูนย์เนี่ยจะมักตัวใด
เลขติ
จ้ะ
คันคันมักก็สิว่าคันว่าหนึ่งหกหกหนึ่งมันก็เป็นตัวเก่าเนาะก็มักหกศูนย์ล่ะไปเลขมีศูนย์ล่ะคิดว่า
อืมอ่ะหกศูนย์เด้ออ่ะ อ่ะเลขเพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อเน้นหกศูนย์
หกศูนย์ก็เอาศูนย์เก้านำแหน่ห่ามันออกพ.ศ. เกิดแม่
อ๋อกลับหัว
เออแต่เก่ามันเป็นเดะ
โอ้พระพระผูกแขนให้เลยเป็นพพศเกิดสอง
เออ พ.
อืม
ศ.
ห้าศูนย์เก้า
เออพ.ศ. แม่เกิดศูนย์เก้านี่ห่ามันมา
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นผูกให้ผู้เดียวหมดเรือนนี่ผูกให้ผู้เดียว
จ้ะจ้ะ อืม
เพราะว่าเพิ่นมาเรือน
อืมบ่ได้บุญบ้านบ่หยังแต่ฝันแต่พระมาบ้าน
บ่ เพิ่นมาเพิ่นมาเรือนนี่เพิ่นว่า
อืมจ้ะ
อั่นพระอั่นเฮ็ดไว้บักหลายเส้นเดะอั่นสิบเส้นนี่สิผูกให้จักคนแม่ว่าจั่งซี้
อืมจ้ะจ้ะ
สิผูกได้ผู้เดียวเพิ่นว่า
อืม
เดมือข้างซ้ายมาเพิ่นว่าเพิ่นเว้าส่ำนี้ล่ะ
เลขบ้านหนึ่งหกศูนย์ตัดให้หนึ่งหก
อืมจ้ะจ้ะ
เลยสะเดิดขึ้นส่ำนี้ล่ะฝัน
หนึ่งศูนย์ หกศูนย์พศเกิดแม่หลุยนี่ศูนย์เก้าอายุเท่าใดแม่อายุก่อน
อายุห้าสิบห้าสิบแปดหรือห้าสิบเก้าวะ
เอ้า
พ.ศ. ศูนย์เก้าแหม
เจ้าของนี่บ่
เออศูนย์เก้าไปลบแปดแหมห้าสิบเก้าหรือห้าสิบมันสิหกสิบปีหน้าเนาะห้าสิบเก้าเดะเนาะ
อืมจ้ะ
ห้าสิบห้า
ปีหน้าเดะสิหกสิบพ.ศ.
ปีหน้านี่หกสิบปีนี้ก็หาเก้า
หกสิบเก้า
ห้าเก้า
อืม
อืม
เพราะว่าไปลงเดือนเงินเดือนผู้เฒ่าแล้วปีหน้าก็สิได้นี่แหม
อ๋อจ้ะจ้ะ
เออ
โอ้จะได้กินเงินเดือนแล้วตัวหยาข่อย
ปีหน้าก็ครบหกสิบแล้วห้าสิบเก้านั่นล่ะ
อืม ปีหน้าก็เป็นเด็กหญิงแล้วทีนี้ <laughs> เด็กหญิงแล้วได้เงินเดือนแล้วพี่น้อง
จั่งใดยังบ่เคยฝันเห็นพระแหม
เลขบ้านหนึ่งหกศูนย์อาพศเกิดสองห้าศูนย์เก้าพาผูกแขนให้นะคะอายุแม่ลุยนี่ห้าสิบเก้าปีนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยบ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ยแม่นบ่แม่
บ่บ่เคยฝันเห็นพระจักเที่ยจั่งใดเพิ่น
อืม
อืม
มาบ่ได้
พามาผูกแขนให้นี่เพิ่นว่าดีเดะฝันเห็นพระเห็นเจ้าเป็นสิริมงคลกับตัวเอง
อืม เพิ่นเลยว่าอั่นกราบลงว่าซั้นว่า
อืม
เอิ้นอั่นพ่อบ้านมานำบ่บ่ผูกให้แต่เจ้าผู้เดียวเพิ่นว่า
อืม เลขบ้านหนึ่งหกศูนย์ตัดให้หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกศูนย์พศเกิดสองห้าศูนย์เก้าอายุห้าสิบเก้าปี
ได้ได้ลอตเตอรี่ไปยา
บ่บ่ทันไปซื้ออยู่หวด
อืมบ่ทันได้ลอตเตอรี่เนาะจ้ะเนาะ
บ่คันไปซื้อแล้วมันอยู่แต่ป่าอ้อยแหม
อืมอยู่แต่ป่าอ้อย
เสียเวลาเดะไปหาลอตเตอรี่คน
ก็เลยว่าเอ้า
อืม
คนขายเพิ่นบ่ได้เข้าป่าอ้อยเดะไปขาย
อั่น บ่ได้เป็นงานเป็นหยังพระคือมาเรือนก็คิดว่าอยู่ดอกฝันแล้วสะดุดเลยว่าบ่เคยฝันเดะกราบลงแล้วเพิ่นว่ามาผู้เดียวเด้อสิผูกให้ผู้เดียวเพิ่นว่า
อืม จ้ะ เออคนบักหลายเอิ้นแต่เจ้าผู้เดียว
เออ เอาคือหมดเรือนคือสิผูกให้ผู้เดียว
อืม จ้ะ
มีสิบเส้นก็สิผูกให้ผู้เดียวเพิ่นว่าเอาข้างซ้ายมา
อืม
อืม
กราบลงพร้อมเพิ่นว่ากราบลงแล้วจั่งได้ผูกเด้
ฝันดีนะ
อืมจ้ะก็
แขน
ฝันดีฝัน
ฝันดีเนาะถือว่าถือว่า
อืมบ่
ดี
ฝันดี
ผูกเด้ข้างอื่นผูกข้างซ้ายเพิ่นว่าเด้มา
อืม
อืม
เอ้าคือเกี่ยวกันคือบ่ให้ผูกข้างอื่นเลยว่าบ่เอาข้างซ้ายเด้มา
จ้ะ
กราบลงซะก่อนจั่งสิผูกให้พะนะ
อืม
พระนี่พระบ้านเฮาบ่แม่ในฝัน
บ่บ่แม่น
บ่เคยเห็นพระก็บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น
บ่
บ่เคย
อืม
รู้เพิ่นมาเพิ่นมาจั่งใดบ่รู้เลย
รู้จักหน้าเลย บ่บ่รู้เลยว่ามาจั่งใด
ฝันดีเดะนี่ฝันดี
เพิ่นมาโปรดภัยลูกหลานแหละพี่น้อง
พระบ่มีเขตเราบ่มีเลย
บ่คันแม่นซื้อเลขไว้สลากกินแบ่งไว้พระพระมาผูกแขนให้สิบ่ถูกรางวัลใหญ่ติฝันดีเดะน่ะ
พ่อใหญ่นี่เพิ่นว่าอั่น
ได้สู่ขวัญได้นี่เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อสิบแต่ว่าฝันฝันคืนสองนี่ฝันเกี่ยวพ่อใหญ่สายอยู่ฝันว่าศูนย์ให้เพิ่นบักแรงเดะ
อืมงวดก็เลยมั่นใจว่างวดนี้มีศูนย์เนาะ
อืม
เลขบ้านก็หนึ่งศูนย์หก
จ้ะ
เพราะว่าคันพระมาเรือนก็มันก็ต้องซื้อเลขบ้านเราล่ะเนาะ
พศ พศเกิดสองห้า
แม่นๆจ้ะ
คันเพิ่นมาเรือน
ศูนย์เก้าอายุห้าสิบเก้าปีตัดให้แล้วหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะคะ
บ่มีเลยพระทางเรานี่คิดภาพแล้วก็บ่แม่นพระบ้านเราเลย
คือคือบ่เคยเห็นหน้าเนาะพี่น้อง
เป็น
บ่
ก็
แนวทาง
บ่เคยเห็น
ง่าย
หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
หน้า เฒ่าบ่หนุ่มก็สิส่ำพ่อใหญ่สายนี่ล่ะพระ
ๆอืมจ้ะ
อืมฝันดีคันฝันว่าพามาผูก
บ่เฒ่า
ๆอืม
แขนให้พามา
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อแม่เด้อเพิ่
อืม
เป็นสิริมงคลกับตัวเอง
นมาให้โชคปานนี้แล้ว อย่างน้อยก็ซื้อไว้จักตัวหนึ่ง
เพื่อถือรางวัลใหญ่ได้สู่ขวัญได้แม่
บ่แน่แหล้วเนาะ
สิบ่ได้แต่งสิบ่ได้แต่งงานใหม่มื้อ
ฝันว่าพาผูกแขนให้นี่ดีเด้
บ่บ่เคยฝันว่าพระมาผูกแขนให้จักเที่ยเดะนี่
เออ จ้ะ
บ่เคยฝันแม่นบ่แม่
ครั้งแรกเลยนี่
จ้ะ
จนว่าว่าเอ้า
โอ้คันนี้หนูตีนวันสิออกอายุพุ่นแล้ว
อืม
ออกอายุออกพศพุ่นล่ะ
เพิ่นเอ้าเพิ่นคือบ่บอกตัวเลขจนว่าแม่ว่าเป็นหยังจั่งว่าเดข้างซ้ายมาสิผูกให้มีสิบเส้นก็สิผูกให้เส้นเดียวว่าจั่งซี้แหมเพิ่นคือว่าจั่งซั้นเดะ
เพิ่นอยู่นำกันหลายคนบ่ผูกผูกผู้เดียว
บ่ผูกผู้เดียวให้กราบลงผู้เดียวซ้ำแหม
อืม
อา
กราบลงแล้วจั่งสิผูกแขนให้พู้นเดะเพิ่นว่าแหม
ฝันดีให้เนาะอ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่หลุยนะคะ
อืม